มาจัดต่อกันรอบ2เลยนะครับนี่นะครับแบงค์นี้ครับ50 บาทนะครับ แบงค์20พระเจ้าตากใบละ50 บาทครับแบงค์20นะครับพระเจ้าตากนะครับใบละ50 บาทนะครับเพื่อนๆรับไปทั้งหมด2ใบนะครับขอบคุณคุณธนวัฒน์นะครับได้เลขอะไรไปบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับได้เลข743นะครับแล้วก็356นะครับเลขนี้คือไม่ได้เลือกนะครับแต่ว่าลูกค้าปล่อยมายังไงเราก็จะปล่อยกันไปต่อกันอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ1กล่องนะครับ และก็ต่อไปเลยนะครับบินนี้สิครับน่าสนใจแบงค์70 บาทนะครับจริงๆน่าสนใจทุกบินนะครับเพื่อนๆน่าสนใจทุกบินแต่บินนี้สิครับหายากนะครับคือของหายากก็คือนี้ครับแบงค์70 บาทพร้อมปกนะครับแบงค์70 บาทพร้อมปกแบบนี้ใบละ200 บาทพร้อมปกเลยนะครับหายากและโบราณกันสุดๆเพื่อนๆที่สนใจก็รีบแชร์คลิปนี้กันได้เลยนะครับ รับไปทั้งหมด1ใบนะครับ2ใบนะครับ3ใบ4ใบ5ใบนะครับ6ใบ7ใบ8ใบ9ใบแล้วก็10ใบนะครับ ลูกค้านะครับชื่อคุณธนิตนะครับนะครับคุณธนิตนะครับรับไปแล้วนะครับ10ใบเลยนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับเพื่อน10ใบนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับของคุณธนิตนะครับเอาละครับ1กล่อง แล้วก็ต่อไปนะครับแบงค์รุ่นนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นแบบผ่านใช้โทรมๆนะครับผ่านใช้โทรมๆใบละ35 บาทถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ใบละ35ครับผ่านใช้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับสนใจก็รีบแชร์คลิปนี้กันเลยนะครับ แชร์คลิปแล้วอย่าลืมทักเพื่อนเพิ่มเพื่อนกันมานะครับตอนนี้10ใบนะครับขอบพระคุณนะครับคุณบรรจงนะครับนี่ครับจากนะครับกาญจนบุรีนะครับสั่งมานะครับ10ใบเลยนะครับตามนี้เลยครับ โอเค
อันนี้ค่ะถ้าเกิดเว็บไซต์ในไลน์ เอ่อ เขียนว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวทีหลังจะหมายถึงว่าถ้าเขาสั่งมาในเว็บไซต์ใช่ไหม
ใช่ในไลน์แต่ว่ามันปกติถ้าในเฟซมันจะเขียนชื่อเฟซไปแต่ถ้าในไลน์ไม่รู้
อ๋อ ในไลน์ก็ในภาพที่พี่ติแคปมันจะมีชื่อเขาเป็นในไลน์อ่ะจะมีชื่อเขาแต่จริงๆเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงว่าวิธีการยังไงอันนั้นไม่เป็นไรไปก่อนทำแบบนี้ไปก่อนโอเคนะครับต่อกันไปเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือบินไม่มากแล้วนะครับเหลือแค่4บินแล้วนะครับก็เหรียญสตางค์รูแบบนี้ครับแบบสึกๆนะครับสึกๆสตางค์รูนะครับใบอันหนึ่งก็30
ค่ะ
บาทอันนึงก็30 บาทนะครับเพื่อนๆก็สั่งมาเลยนะสยามรัฐโบราณอายุเกือบ100 ปีแล้วนะครับ80 กว่าปีนะครับเพื่อนๆสั่งมา1เหรียญนะครับ1เหรียญก็พร้อมส่งเลยนะครับเนี่ยโอเคสตังรูนะครับ1เหรียญนะครับใส่ไปแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ติดใบคอนนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ สตังรู1เหรียญนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับจากกรุงเทพนะครับคันนายาวนะครับสั่งมานะครับพี่สมเกียรตินะครับสั่งมาทั้งหมด1เหรียญนะครับ1เหรียญก็ส่งนะครับ30 บาทก็ส่งนะครับค่าส่งแบบปลายทางก็100 เดียวนะครับเท่าเดิมนะครับรีบสั่งกันเข้ามาเห็นคลิปก็รีบแชร์กันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นคลิปก็รีบแชร์กันเลยนะครับ เสร็จไป1นะครับ ต่อกันไปเลยนะครับเป็นแบงค์10 บาทนะครับไม่มีอักษรนะครับ10 บาทไม่มีอักษรแดงนะครับจำนวน6ใบนะครับจำนวน6ใบ จำนวน6ใบนะครับ จำนวน6ใบเดี๋ยวหาก่อนนะ1ใบ2ใบ3ใบ5ไม่พอแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบหาเพิ่มก่อนแป๊บนึงนะครับ เพื่อนๆสั่งมาทั้งหมด6ใบนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับอักษรแดงเนี่ยอักษรแดงก็จะใบละ50นะครับแบบนี้ก็ใบละ40นะครับไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องขอหาเพิ่มนิดนึงนะครับ ขอหาเพิ่มนิดนึง ไม่พอไม่พอนะครับ ชึบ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 จะหาได้เนี่ยโอเค อันนี้ก็จะมีแต่อักษรสีแดงนะครับ อักษรสีแดงอักษรสีแดง ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดของเพื่อนๆท่านอื่นก่อนนะครับ อีกเพื่อนๆอีกนะครับ2ท่านนะครับก็จะสั่งมาเป็นแบงค์นะครับธนบัตรรุ่นเก่านะครับ2ใบนะครับ รุ่นเก่า2ใบ จึ๊บนะครับนุ่น1ใบนะครับ เอา1ใบก่อนนะครับ1ใบก่อน1ใบก่อนนะครับพร้อมเดินทาง ชึบชึบ นี่ครับ1ใบนะครับก็ส่งนะครับเพื่อน1ใบก็ส่งนะครับ แบบนี้เลย แปะใบคอนก่อนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะได้แบงค์10 บาทอักษรแดงแบบไม่มีอักษรนะครับแบงค์50พระเจ้าตากนะครับใบละเท่าไหร่ใบละ50 50 40นะครับสนใจก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปแล้วก็แชร์คลิปกันได้เลยนะครับ สนใจก็สามารถนะครับด่วนๆได้ก็ด่วนๆนะครับ โอเคนะครับออเดอร์ถัดไปเลยนะครับเป็นของคุณนะครับ ของคุณปาล์มนะครับของคุณปาล์มนี้อยู่นะครับ นครราชสีมานะครับสั่งมาทั้งหมดนะครับอย่างละ2ใบนะครับอย่างละ2ใบนะครับ เค ครับ2ใบ10บาทนะครับ2ใบรุ่นเก่านะครับแบงค์20นะครับพระเจ้าตากนะครับ2ใบนะครับรุ่นเก่านะครับทั้งหมด4ใบนะครับ โอเค อ่ะไม่เก็บตังค์เหรอครับ นี่จ่ายแล้วนะครับ ชำระเงินเรียบร้อยนะครับ กล่องไซส์บีได้มายังเมื่อกี้ ได้มาแล้วใช่ไหม ไม่ของไซส์บี ระวังคิว โอเคนะครับใส่กล่องเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บตังค์จ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุด โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับออเดอร์สุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็น6ใบนะครับแบงค์10บาทนะครับ6ใบ6ใบ โอเคนะครับก็ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็รีบกดติดตามนะครับแชร์คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดไปหาของเพิ่มเติมให้เจ้าท่านสุดท้ายก่อนนะครับของหมดพอดีครับ ไปมาแล้วนะครับได้มาแล้วแบงค์10บาทที่ไม่มีตัวหนังสือสีแดงนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับได้เลขอะไรบ้างเนาะ โอ้ได้เลขเรียงด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ388นะครับ389นะครับ390 391 392 393นะครับ1 2 3 4 5 6ใบนะครับเพื่อนๆสั่งมาทั้งหมด6ใบนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ จากนะครับหจก.นะครับมงคลทรายทองนะครับ101นะครับสั่งกันเข้ามานะครับหจก.สั่งมาเลยนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับสั่งกันเข้ามาเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ใส่ให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บๆเลยนะครับ ปึ๊บ ติดใบคอนเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำเร็จแล้วครับ โอเคเพื่อนๆที่สนใจนะครับต้องการสินค้านะครับแบบนี้แบบนี้นะครับหรือแบบนี้นะครับก็รีบนะครับคอมเมนต์มานะครับแชร์คลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ เดี๋ยวตีให้เบอร์โทรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ